สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าแว้ก็จะมาทำข้าวราดหน้าปลาแซลมอนเทริยากิกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ เราจะใช้ปลาแซลมอนอย่างสดค่ะ แล้วก็น้ำเทริ น้ำซอสเทริยากินี่นะคะ น้าแวะก็จะใช้โชยู มิรีน น้ำตาลทรายนะคะ ใครจะใส่สาเกก็ได้นะคะ แต่ว่าในมิรีนเนี่ยเขามีส่วนผสมของสาเกอยู่แล้วค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมฝน ขิงฝน แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายค่ะ สาหร่าย สาหร่ายเราจะใช้อย่างไรก็ได้ บังเอิญบ้านน้าแวะมีเป็นสาหร่ายอย่างนี้นะคะ น้าแวะก็จะทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาโรยบนหน้ากันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกไทยเกลือนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันงาสำหรับทอดปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็งาขาวไว้โรยข้าวค่ะ เดี๋ยวเราก็มาผสมน้ำซอสเทริยากิกันก่อนนะคะ ใส่โชยุไปก่อนค่ะ แล้วก็มิรินนะคะ มิรินก็เป็นเหล้าหวานของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่ส่วนผสมทิ้งเอาไว้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขิงฝนนะคะ คนรวมกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมฝนค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อเพื่อความสะดวกค่ะ เวลาเราไปทอดปุ๊บ แล้วเราก็เอาน้ำซอสราดเนี่ยนะคะ จะสะดวกหน่อยค่ะ เกลือไปก่อนนะคะ คลุกเคล้านิดนึงเพื่อว่าให้เขามีรสชาติหน่อยนะคะ ตบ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 เนี่ยนะคะ สองด้านเลยหนังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาพริกไทยโรยค่ะ ไปนะคะ เราใส่น้ำมันงาด้วยค่ะ เดี๋ยวใช้น้ำมันงาทอดปลานะคะ เห็นนะคะ ตรงเนื้อที่ว่าใกล้หนังนี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับด้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ สังเกตนะคะ เนื้อเนี่ยเราไม่ต้องให้แบบว่าสุกเต็มที่นะคะ เพราะว่าเนื้อปลาเขาจะแข็งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำซอสเทริยากิ เทลงเลยค่ะ คนๆก่อนนะคะ คนให้น้ำซอสเข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเทเลยค่ะ เอาไฟอ่อนหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักน้ำซอสราดค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราตักน้ำซอสราดนะคะ ให้ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ยกตักแล้วก็เสิร์ฟกับข้าวเลยนะคะ เราก็เอาสาหร่ายนะคะที่มีนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเป็นสาหร่ายแผ่นหรือว่าสาหร่ายตามที่ว่าเซเว่นเขาขายเนี่ยนะคะ เป็น สาหร่ายเถ้าแก่น้อยหรือว่าสาหร่ายอะไรก็ได้เนี่ยนะคะ เอามาแล้วเราก็มา มาบีบใส่ค่ะ แล้วเราก็เอาสาหร่ายนะคะที่ฉีกเอาไว้นะคะโรยค่ะ นี่นะคะปลาที่ว่าเรา ทอดไว้แล้วนะคะปลาแซลมอนค่ะ ซอสนะคะเราราดเลยค่ะเพราะว่า น้ำเป็นน้ำเทริยากินะคะ อร่อยค่ะ นะคะแล้วเราก็เอางาขาวนะคะโรยค่ะ เอาเอาต้นหอมโรยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหน้าแซลมอนนะคะเทริยากิค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ
วันนี้น้าแวะก็มาทำอาหารญี่ปุ่นให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้น้าแวะก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแวะในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปน้าแวะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ